สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนหาสมบัติกันนะครับ วันที่ 7 นะครับผม ก็แถวแถวหอนาฬิกานะครับ โอเคครับ กดเริ่มเกมไปเลยครับผม รอครับ โอเค มาแล้ว ยืนนิ่งๆ ถ่ายรูปสักหน่อย ให้ดอกไม้ครับผม รอครับผม โอเค รอ โอเค มาแล้ว เราก็จะเลือกลงที่หอนาฬิกาแถวๆหอนาฬิกานะครับผม โอเค โดดเลย ไปเรื่อยๆ โอเค ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับผม โอ้ คนลงน้อยนะครับผม ดี เป็นอะไรที่ดีมาก มีคนอยู่ข้างล่างนะครับผม ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนข้างนอกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ยิงยิง อ้าวยิงไม่โดน เอ้ย ยิงยิง ยิง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เน็ตปิง ยิงตายไปดี สอง แตกไปดี โอเค วิ่งไปครับผมไปหาครับผมหาสมบัติ วิ่งไปเรื่อยๆครับผม วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับผมโอเคค้นหากดค้นหาครับผมมีคนแอบก่อน ยิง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 ไม่ติดหัวเลย ไม่เป็นไรกด หาก่อนหาก่อนหาก่อนครับผม ยิงยิงยิงตายไปดิ ยิงยิงยิง อ้าวเจอแล้ว นี่ ขุดแบบหน้าด้านๆเลยครับผม <laughs> โอเคครับไปหาเจอแล้วครับผม แต่ต้องฆ่าไอ้ตัวนั้นก่อนครับ วิ่งครับผมวิ่งล่อมันมา ยิงครับผมอยู่หลังหินหรือเปล่า มีหรือเปล่าหลังหินหรือเปล่า มีไหมน่าเนี่ยหลังหินอ้าวไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วเนาะเก็บของก่อนโอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงยิงโดนยิงแล้วนี่ โอ้ยเจ็บนะไอ้สอง รอก่อนแป๊บหนึ่งต้องพันลำก่อน ข้างบนใช่ไหมลงมาใช่ไหมยิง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  ยิงไม่ตาย ถอนเก็บเสียงออกก่อน เฮ้ย หลังมีหลังก็มีอีก ยิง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 โอ้ไม่ติดหัวเลย โอ้ยไม่ติดหัวเลยเก็บกระสุนก่อน โอ้ยโดนยิง โอ้ย ชิบหายแล้วครับผมจะตายไหมเนี่ย หันลำแป๊บนึงมันมาแล้ว มันมาแล้วยิงโอ้ยตายเลยครับผม ไม่เป็นไร แต่ก็สำเร็จครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับผมไม่มีอะไรมากมาย นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับผมว่าได้อะไร โอเคได้เสื้อ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ